ปัจจุบันเนี่ยคือยิ่งเก็บสัดส่วนที่มีสภาพคล่องสูง ก็คือมันจะการลงทุนมันก็จะบังคับไปไหนมากไม่ได้ มันจะต้องเกาะกับไอ้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ พันธบัตรรัฐบาลในยุโรป แล้วก็พันธบัตรของญี่ปุ่น แต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่าไอ้สัดส่วนตรงนี้อาจจะน้อยลงเนี่ยมันก็จะมีส่วนออกมาส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เหลือไอ้ส่วนนั้นเนี่ยผมคิดว่าเวลานี้อาจจะต้องขยับเข้าไปเนี่ยลงในเรื่องของทองคำเนี่ยมากขึ้น เอาข้อมูลมาให้ผมเหมือนกับว่าเขาบอกทางแบงก์ชาติรู้สึกเหมือนมีการซื้อทองคำน้อยไป ทุนสำรองยังลงทุนในดอลลาร์เนี่ยอาจจะมากเกินไปผมพยายามเอาข้อมูลมาดูแต่เหมือนกับแบงก์ชาติเปิดเผยข้อมูลในรายละเอียดค่อนข้างจะน้อยแต่ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยแบงก์ชาติยังบริหารผิดทางอยู่ นะฮะมีคนพูดบอกว่าเราน่าจะคิดแบบเดียวกับทางสหรัฐเนี่ยคืออีกส่วนหนึ่งอาจจะไปซื้อบิตคอยน์แต่ผมคิดว่าคนยังทำใจไม่ค่อยได้
ค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เมื่อสักครู่อาจารย์ก็แตะแล้วนะคะแนวคิดเรื่องของการมีบิตคอยน์เข้ามาอยู่ในทุนสำรองซึ่งอาจารย์บอกว่าอันนี้คนอาจจะยังทำใจไม่ได้นะคะอาจารย์มองว่ามันเป็นเพราะอะไรและถ้ามุมของอาจารย์เองนะคะเหมาะสมหรือเปล่าที่จะเป็นหนึ่งสินทรัพย์ที่เข้ามาอยู่ในระบบทุนสำรองระหว่างประเทศค่ะ ค่ะส่วนอีกโจทย์หนึ่งก็คือเรื่องสำคัญอย่างทุนสำรองระหว่างประเทศค่ะมีการพูดถึงปรากฏการณ์ที่เรียกว่า de-dollarization อย่างมากนะคะในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีประเด็นทางเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์และก็มีนโยบายที่เปลี่ยนแปลงอย่างในยุคคุณทรัมป์เข้ามาอีกนะคะก็มีการประเมินบอกว่าดอลลาร์จะอ่อนค่าลงจะเสื่อมค่าลงนะคะซึ่งก็อาจจะมามีผลกับเรื่องของความมั่งคั่งนะคะหรือว่ามูลค่าในทุนสำรองระหว่างประเทศบ้านเราที่เป็นดอลลาร์สหรัฐอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะคะในโจทย์นี้นะคะของผู้ว่าแบงก์ชาติท่านใหม่นะคะอาจารย์ธีรชัยมองเรื่องของสัดส่วนทุนสำรองระหว่างประเทศของเราอย่างไรกับการจัดการเรื่องเงินดอลลาร์ในคลังสำรองของเราเนี่ยค่ะ
คือทุนสำรองนะฮะระหว่างประเทศเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะถ้าแบงก์ชาติ จำเป็นจะต้องมีเอาไว้เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งเอาไว้เผื่อจำเป็นจะต้องเข้าไปแทรกแซง เช่นค่าเงินบาทมันอ่อนลงมายวบยาบรวดเร็วเกินไป เอาทุนสำรองเข้าไปสู้นะถ้าเกิดมีการโจมตีเรื่องอะไรต่างๆนี่นะแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะสมัยนี้นะ เราตั้งไอ้เนี่ยขบวนการในการ ตั้งรับในการต่อสู้เนี่ยโดยการทำปัจจัยพื้นฐานของเราให้ดีนะทางการบริหารการเงินการคลังที่ถูกต้องไม่ใช่ กู้หนี้สาธารณะมาแล้วก็ไปเที่ยวแจกเงินหมื่น เอางบประมาณ 157,000 ล้านมาแล้วก็ไปแจกสสอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะถ้าเราบริหารต่างๆเนี่ยออกมาแล้วดีเนี่ยนะฮะก็ในแง่ของความจำเป็นที่จะต้องมีทุนสำรองเนี่ยแล้วเก็บเอาไว้เนี่ยเป็นหลักทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงเนี่ย สัดส่วนที่จะเก็บมีสภาพคล่องสูงอาจจะไม่ต้องเยอะเหมือนอย่างปัจจุบันเนี่ยคือยิ่งเก็บสัดส่วนที่มีสภาพคล่องสูง ก็คือมันจะการลงทุนมันก็จะบังคับ ไปไหนมากไม่ได้มันจะต้องเกาะกับไอ้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ พันธบัตรรัฐบาลในยุโรปแล้วก็พันธบัตรของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะฮะ สามอันหลักๆอยู่เลย แต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่าไอ้สัดส่วนตรงนี้อาจจะน้อยลงเนี่ยมันก็จะมีส่วนออกมาส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เหลือไอ้ส่วนนั้นเนี่ยผมคิดว่าเวลาเนี้ยอาจจะต้องขยับเข้าไปเนี่ยลงในเรื่องของทองคำเนี่ยมากขึ้น เพราะว่าดูแล้วเนี่ยหนีไม่พ้นเลยว่าหนี้ของสหรัฐที่มันเยอะขนาดนี้เนี่ยนะฮะ มองไปข้างหน้าเนี่ยไอ้ มูลค่าของดอลลาร์มันผมว่ามีแต่จะอ่อนลง เพราะฉะนั้นมองในแง่นี้ ยังมี คนเนี่ย เอาข้อมูลมาให้ผมเหมือนกับว่าเขาบอกทางแบงก์ชาติรู้สึกเหมือนกับ มีการซื้อทองคำน้อยไปยัง ทุนสำรองยังลงทุนในดอลลาร์เนี่ยอาจจะมากเกินไป ผมเอาพยายามเอาข้อมูลมาดูแต่มันไม่ได้ไม่ เหมือนกับแบงก์ชาติเปิดเผยข้อมูลในรายละเอียดค่อนข้างจะน้อยนะฮะแต่ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยผมว่าก็ยัง แบงก์ชาติยังบริหาร ผิดทางอยู่ คือไปเน้น เก็บเป็นสภาพคล่องเอาไว้เพื่อจะดูแลค่าเงินเนี่ย โอเวอร์เกินเหตุ พอเก็บไว้แล้วก็เลยกลายเป็นว่าต้องไปผูกตัวเองไว้กับดอลลาร์เนี่ยก็โอเวอร์เกินเหตุถ้าเป็นอย่างนั้นจะถึงเวลาจะต้องปรับปรุงแล้ว
ค่ะ แต่ดังนั้นในข้อเสนอของอาจารย์ธีรชัยคือ พิจารณาลดสัดส่วนที่เป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเพิ่มสัดส่วนทองคำ
คือพอเราลดไอ้สัดส่วนที่เราบอกว่าโอ้จำเป็นจะต้องมีเพื่อจะไปแทรกแซงอะไรเนี่ยนะลดลงมานะ มันเน้น fundamental คือมันเน้นบริหารประเทศให้ดีให้เขามีความเชื่อมั่นเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องแทรกแซงมากมันก็จะมีไอ้ทุนสำรองเนี่ยนะฮะที่มัน ไม่จำเป็นต้องมีสภาพคล่องสูงนะฮะการ
ค่ะ
เรียกว่า ไม่มีความจำเป็นต้องใช้แบบเร่งด่วนสุดๆเนี่ยนะฮะจำนวนหนึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะต้องเอาไปซื้อทองคำ นะฮะมีคนพูดบอกว่าเอ้ยเราน่าจะคิดแบบเดียวกับทางสหรัฐเนี่ยคืออีกส่วนหนึ่งอาจจะไปซื้อบิตคอยน์แต่ผมคิดว่าคนยังทำใจไม่ค่อยได้แต่อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดเนี่ยนะคืออย่างนี้ผมคิดว่าควรจะคุยกันเองเนี่ยนะในกลุ่มอาเซียนแล้วก็
ค่ะ
กับจีนเนี่ยนะ แล้วลองหาทางตั้งไอ้โครงเขาเรียกอะไรไอ้กองทุน เพื่อจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะฮะใน เริ่มต้นอาจจะในอาเซียนก่อนนะแล้วก็ต่อไปอาจจะขยายไปเอเชียอื่นแล้วก็ต่อไปอาจจะขยายไปครอบคลุมทวีปอื่นด้วยเนี่ยโดยเอาไอ้เงินในกองทุนอันนี้เนี่ยนะฮะมาเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็น seed capital คือเข้ามาเนี่ยเป็นการลงทุน ในโครงการเหล่านี้นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นการลงทุนที่ คนรับเงินเนี่ยเขาจะสบายใจ เพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่มาเนี่ยนะฮะไม่ใช่เป็นแบบพาณิชย์อ่ะมันจะมาเป็นแบบเหมือนกับเป็นโครงการแบบเราช่วยกัน ในช่วงนี้รัฐบาลประเทศนี้เขามีความจำเป็นจะต้องพัฒนารถไฟเงินก็ไปช่วยเขาในต่อมาประเทศนี้มีความจำเป็นจะต้องพัฒนาในเรื่องท่าเรือน้ำลึกก็เอาเงินไปช่วยเขาวนไปวนมาแบบนี้นะฮะแล้วมันก็ เงินแบบนี้มันก็ผมว่ามีความมั่นคงอยู่พอสมควร ลักษณะอย่างนี้นะฮะการที่จะมีไอ้กองทุนแบบนี้แล้วไปชวน ทุกประเทศเนี่ยนะฮะให้เอาไอ้ทุนสำรองเนี่ยเข้ามาใส่เนี่ยคนละมากคนละน้อยเนี่ยไอ้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ลองปรึกษาหารือกันดูนะเพราะว่าที่ผ่านมาจีนเขาใช้โมเดลเนี้ยนะฮะคือแทนที่เขาจะเอาทุนสำรองทั้งหมดของเขาเนี่ยไปลงทุนแล้วก็ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะฮะ เขาฉลาด เขาเอาไปเนี่ยแล้วไปให้กู้กับประเทศในแอฟริกาในอเมริกาใต้ใน อะไรฮะไออเมริกาไอตะวันออกกลางนะ แล้วเปลี่ยนก็คือว่าแทนที่จะถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ
ค่ะ
ออกมาเป็นสัญญากู้ นะฮะหรือเป็นการลงทุนสัดส่วนการลงทุนเนี่ยในไอ้ท่าเรือน้ำลึกสัดส่วนการลงทุนในไอ้โครงสร้างพื้นฐานในประเทศต่างๆแล้วต่อให้พวกนี้เนี่ยไปแล้วเนี่ยบางประเทศอาจจะมีปัญหาติดขัดในการที่จะชำระเงินก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่ามันออกมาแล้วเนี่ยเฉลี่ยกันไปเนี่ยผมว่ายังเข้าท่ากว่านะคือมองไปแล้วเนี่ยระยะยาวเนี่ยเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าไปมีส่วน
อืม ค่ะ
นะฮะในการร่วมที่จะไปควบคุมมีสิทธิ์มีเสียงเนี่ยนะฮะในไอโครงสร้างพื้นฐาน ในทวีปต่างๆในเหมืองแร่นะฮะในประเทศในทวีปต่างๆโดยเกาะไปเนี่ยนะฮะ กับจีนและกับประเทศอาเซียนอื่นๆเนี่ยไอ้ตรงนี้ผมว่าอันนี้น่าจะสนใจน่าจะลองคิดกันดู
ค่ะต่างจากการมี Sovereign Wealth Fund ยังไงคะอาจารย์คะหรือว่ากองทุนเพื่อความมั่งคั่งแห่งชาติ
คือกองทุนเพื่อความมั่งคั่งเนี่ยนะฮะ ที่มีส่วนใหญ่นี่คือว่ามันจะเป็นประเทศที่ มี รายได้เนี่ยจากทรัพยากรนะฮะเป็นกรณีพิเศษนะหรืออย่างสิงคโปร์เขามีเงินมาจากอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าพวกนี้การลงทุนนี่คือไม่ใช่การลงทุน
ค่ะ
strategic มันเป็นการลงทุน portfolio
ค่ะ
เน้นกำไรเน้นหารายได้ที่มัน เรียกว่าแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นยังจำได้ว่า สิงคโปร์เขาเล่าให้ฟังนะฮะตอนเขาตั้งไอ้ Sovereign Wealth Fund เนี่ย หุ้นแรกนะที่เขา ลงทุนเลยที่เขาเข้าไปซื้อเนี่ยคือหุ้น IBM แล้วตอนนั้นเนี่ยคนที่จะต้องตัดสินใจแล้วให้ไฟเขียวสุดท้ายนี่คือ อดีตประธานนะไอ้อดีตนายกรัฐมนตรีลีกวนยูเองเลยนะต้องไปถึงระดับนั้น
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยแบบเลยก็เป็นเรื่องเครียด เพราะเป็นเรื่องเป็นการลงทุนใหม่ครั้งแรกของเขานะแต่พอมาจีนเนี่ยไอ้ Belt and Road เนี่ยมันคนละเรื่องแล้วไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ค่ะ
Sovereign Wealth Fund มันเป็น strategic เป็นการวาง กระจายไอ้ทุนสำรองเนี่ยแทนที่จะถือเป็น portfolio แทนที่จะถือเป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอย่างเดียว นี่เอามาเป็นแขนเอื้อม ไปคุมเหมืองนะฮะเอื้อมไปคุมไอ้
ค่ะ
ท่าเรือ เอื้อมไปคุมไอ้ ถนนไปคุมไอ้ อะไรระบบรถไฟระบบไอ้ สนามบินอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยดีกว่ามากเลย และเป็นการ ทำให้อาเซียนนะผมว่าก้าวขึ้นไปนะ ไปในเวทีเนี่ยนะฮะที่จะมีการเชื่อมโยงกันระหว่าง ประเทศระหว่างทวีปเนี่ยนะฮะ ที่ทำได้โดยลำพังเราไม่มีปัญญาหรอกนะฮะแต่ว่าถ้าไปในลักษณะเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้ผมว่าอันนี้น่าสนใจ
ค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เมื่อสักครู่อาจารย์ก็แตะแล้วนะคะแนวคิดเรื่องของการ มีบิตคอยน์เข้ามาอยู่ในทุนสำรองซึ่งอาจารย์บอกว่าอันนี้คนอาจจะยังทำใจไม่ได้นะคะอาจารย์มองว่ามันเป็นเพราะอะไรและถ้ามุมของอาจารย์เองนะคะเหมาะสมหรือเปล่าที่จะเป็นหนึ่งสินทรัพย์ที่เข้ามาอยู่ในระบบทุนสำรองระหว่างประเทศค่ะ
ไอ้ตรงนี้ก็ น่าคิดนะเพราะว่าอย่างนี้คือ ถ้าเราจะมีไอ้เงินไอ้ทุนสำรองของเราในส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเงินที่ไม่ใช่เงิน fiat นะฮะก็คือมันจะต้องเป็นเงินคริปโตเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยที่จะเหมาะก็คือต้องเป็นเงินที่พัฒนาโดยกลุ่ม BRICS นะฮะ เป็นเงินสกุลที่เขาต้องการที่จะเอามา เรียกว่าทดแทนการโอนชำระเงินเนี่ยนะฮะที่มันหลบออกไปจากดอลลาร์คือเวลาเนี่ย หรือไม่ใช่เวลาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะและจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะ การโอนชำระเงินระหว่างประเทศเนี่ยที่สะดวกที่สุด ก็คือใช้ดอลลาร์ แต่ว่าโดน sanction ง่าย แล้วก็โดนส่องนะฮะส่องกล้องดูได้ง่ายเพราะว่าการตัดบัญชีเนี่ยมันจะต้องไปตัดบัญชีที่นิวยอร์กนะฮะ ทุกรายการเลยไอ้ทางก็ไอ้ อเมริกานี่เห็นได้หมดเลยแล้วนี่
ค่ะ
ปัญหาเวลานี้คือถ้าไม่ใช้ระบบดอลลาร์เนี่ยนะฮะไปใช้ยูโรมันก็พอกันอ่ะก็หมายความว่าก็กลายเป็นว่าโดนทางยุโรปเนี่ยเป็นคนจ้อง จีนเวลานี้มีการพัฒนาของเขาเองขึ้นมาเนี่ยคือตัวดิจิทัลหยวนนะฮะระบบของเขาเนี่ยโอ้ทำได้รวดเร็วมาก ระบบโอนเงินผ่านตะวันของทางตะวันตกเนี่ยผ่านระบบที่เขาเรียก SWIFT เนี่ย ถ้าโอนระหว่างประเทศเนี่ยบางทีใช้เวลา2วัน3วันเลยของจีนนี่ รู้สึกไม่เกิน10วินาที
ค่ะ
จบละเสร็จแล้วก็เพราะมันใช้ระบบบล็อกเชนเสร็จแล้วก็
อืม
ค่าใช้จ่ายเขาต่ำมาก แต่ว่าถ้าใครมาใช้ระบบจีนเนี่ยมันก็ต้องยอมรับก็โดนส่องจากจีนได้อยู่ดีอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะยาวเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันหนีไม่พ้นเนี่ยที่มันจะต้องหาทางทำไอ้เงินที่เป็นเงินคริปโตเงินบล็อกเชนขึ้นมาเนี่ยซึ่งเป็นสกุลกลางๆ นะแล้วก็ คน อยู่ในกลุ่ม BRICS เนี่ยยอมที่จะใช้ตรงนี้มันก็มีปัญหาอีก เพราะว่าทำออกขึ้นมาแล้วจะทำยังไงจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับไอ้สกุล ของ BRICS อันนี้นะฮะ ที่ผ่านมาเขาก็เลยออกแบบมาว่าเอางี้ก็แล้วกันรู้สึกจะถ้าผมจำไม่ผิด 60%เป็นทองคำ นะฮะแล้วก็ที่เหลือนี่ก็เป็นสกุลอื่นๆเนี่ยนะฮะของประเทศไอ้5ประเทศเนี่ย แต่มันก็มีปัญหาว่าไอ้ทองคำอันเนี้ยนะ ถ้าเกิดมีใครเนี่ยเข้าไปเราไปถือไปซื้อไอ้ตัวไอ้เงินคริปโตตรงนี้ แล้ววันหนึ่งบอกเอ้ยผมจะต้องการทองคำนะฮะเหมือนอย่างที่เดอะโกเนี่ยเคยทำเนี่ยคืออเมริกาบอกเอ้ย
ค่ะ
ราคาทองคำกับดอลลาร์ fix เท่านี้เท่านี้ถึงเวลาจริงๆไม่ใช่
ค่ะ
อเมริกาที่พิมพ์ดอลลาร์เกินใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะดอลลาร์มันมูลค่ามันน้อยเดอะโกก็รู้แก้วส่งเรือรบเลยครับเรือรบเข้าไปที่อเมริกาแล้วไปเที่ยวแล้วบอกเออช่วยผมเอาดอลลาร์มาคุณช่วยแลกเป็นทองคำแล้วใส่ลงไปในเรือ
ไปทวงทอง
เขาเลยบอกไอ้ตัดเลยไม่ยอมเขาบอกไอ้อัตรานั้นไม่เอาละไม่เอาละเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีใครเนี่ยเกิดตั้งคำถามขึ้นมาว่าเอ้ยเงินสกุลบริกส์แล้วบอกก็มีทองคำนะฮะ back อยู่ 60%ทองคำอยู่ไหน เนี่ยมันจะยากนิดหนึ่งเพราะว่า เราก็จะถามแล้วเอาทองคำอันนี้เราจะไปฝากไว้ตรงไหน ก็ไปฝากไว้รัสเซีย ใครจะเข้าไปเอา ไปฝากไว้ในจีนก็จะไม่มีคนเชื่อ เนี่ยตรงนี้มันเวลาเนี้ยไอการพัฒนาไอตัวไอ
ค่ะ
coin ของ BRICS เนี่ยก็ยังจะมีปัญหา สุดท้ายเวลานี้มันถึงได้ออกมาว่ามีคนตั้งเป้าไว้ว่าอาจจะต้องไปใช้ไอ้ stable coin ของอเมริกานะแต่อาจจะหวังว่ามันอาจจะมี stable coin บางอันเนี่ยนะฮะซึ่งอาจจะไม่ คือแตกลายเนี่ยออกมาไม่เข้ากลุ่มตามไอ้กฎหมายของทรัมป์ที่เพิ่งจะออกมาโอ้ยทั้งหมดเนี่ยนะฮะยังต้องมีการพัฒนากันไปอีกเยอะ หน้าที่ของแบงก์ชาติคือ
ค่ะ
ติดตามดูว่าสภาพการพัฒนาเนี่ยนะฮะในอนาคตมันจะเป็นยังไง โอ้ยังเป็นเรื่องราวอีกมากมาย
ค่ะแต่คือถ้ามีโจทย์หลายอย่างที่มันยังไม่ลงตัวเนี่ยบิตคอยน์เขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วนะคะที่จะมาเป็นทุนสำรองนะคะมีการวางระบบ Ecosystem Protocol ไว้ทุกประการเลยบิตคอยน์ไม่เหมาะยังไงคะอาจารย์
บิตคอยเนี่ยการใช้ในทาง ปฏิบัติเนี่ยนะฮะในการใช้สำหรับการโอนเงินในชีวิตจริงเนี่ยมันแค่นิดเดียว เพราะว่า วันนั้นใครบอกผมบอก ไอตอนที่ผมเคยดูนี่บิตคอยเนี่ย ใช้เวลาอย่างเร็วนี่เป็นชั่วโมงนะ บางวันวันรุ่งขึ้นเลยนะฮะกว่าจะ
ค่ะ
confirm ว่ามีการโอนเรียบร้อยนะ เสร็จแล้ว ถ้าเอาแบบนั้นเนี่ยแล้วจะเป็นบิตคอยนี่ก็มันจริงๆเวลานี้คนเนี่ยมาลงทุนในบิตคอยเนี่ยแล้วก็เป็นนักลงทุนสถาบันเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันมองออกมาเนี่ยเป็นเขาเรียก
ค่ะ
store of value คือเป็นการลงเพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินที่มีคนเชื่อถือเนี่ยนะฮะมากกว่าที่จะเป็นอะไรที่เป็น
ค่ะ
utility ถ้าเป็น utility มันต้องไปโน่นเลย Ethereum หรืออะไรพวกนี้นะ ทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ทางเราอาจจะไม่จำเป็นต้องรีบนะที่จะเข้าไป ร่วมลงทุนอะไรต่างๆแต่เป็นสิ่งที่เราต้องเริ่มวางแนวนะฮะและคิดถามตัวเอง ทิศทางนะฮะในเรื่องของการที่เราจะเข้าไปมี บทบาทเนี่ยนะในเรื่องนี้ควรจะทำอย่างไรทั้งในเรื่องของไอ้เนี่ยคริปโตที่ไม่ได้เป็นของประเทศไหนคริปโตที่เป็นของจีนไอ้เนี่ยดิจิทัลหยวนเราควรจะมี
ค่ะ
บทบาทไหมนะฮะแล้วก็ไอ้ตัว BRICS เนี่ยนะฮะพัฒนาการมันจะเป็นยังไงก็ต้องคอยติดตามอย่างใกล้ชิด